ใครอยากเป็น creator ผมมีวิธีบอกไปแล้วผู้ชมก็อย่ารับก่อน จังหวะนี้นี่ได้เพชรได้บัตรสร้างห้อง 20 ใบผู้ชมพร้อมเพชรหนึ่ง
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่ผมปาโนนจากช่อง PJ TPE อีกแล้วเกมชมวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามา2กิจกรรมชมมีเคียวใหม่นะครับอย่างเท่ชมแล้วก็มีตู้8ทีมชมพร้อมท่า มาด้วยนะชมครับเราก็จะไปรีวิวชมครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวตู้8ทีแล้วก็รีวิวเคียวชมว่าสวยไหมชมเทียบกับตัวเก่าได้ไหมชมครับโอเคก็ไปดูคลิปกันเลย เอ้ยชมอันนี้คืออะไร เฮ้ยกิจกรรม อะไรอะ เข้าร่วมการต่อสู้ค้นหาความจริงของเลมเพจมีโอกาสได้รับของรางวัลจากเลมเพจ อะไรก็ไม่รู้ได้ผู้ชมแต่ผมโหลดไปแล้วแบบเนี้ย โอเคผู้ชมอย่าลืมเข้ามารับกันด้วยใครที่โหลดแล้วผู้ชมโอเคไปดูนี่ก่อนเลยผู้ชมเคียว อย่างเท่ผู้ชมเห็นแล้วผู้ชมว่าคือเท่มาก นี่ผู้ชมตอนนี้คือ top up ของรถไปแล้วผู้ชมตอนนี้เป็น top up คือเหลือเคียวอย่างเดียว top up ตอนนี้ผู้ชมครับก็ top up เคียวนี่ผู้ชมมา3วันเท่านั้นผู้ชมครับ3วันเท่านั้นเติมครบพบ skin เคียวผู้ชม Rampage 4.0 ผู้ชมครับก็นี่ผู้ชม อย่างสวยผู้ชมเป็นแบบสีม่วงผู้ชมแล้วก็คือเหมือนก็มีควันดำๆขึ้นผู้ชมเป็นเมฆสายฟ้าผู้ชมครับดูดิแล้วก็มีตาสัญลักษณ์ของ Rampage 2022นะผู้ชมครับนี่คือ พลังของพวกเรารวมกันจะสามารถเอาชนะความชั่วร้ายได้ผู้ชมครับแต่รูปทรง <laughs> มันเหมือนของชั่วร้ายมากกว่าผู้ชมครับมันเหมือนพลังชั่วร้ายมากกว่านะผู้ชมคือแบบ เฮ้ยแต่มันเท่ผู้ชมดูตรงใบเคียวมีการแบบ เว้นร่องตรงกลางผู้ชมคือบอกเลยว่าเรื่องความเท่ได้อยู่ผู้ชมแต่มันใหญ่ไปหน่อยผู้ชมครับก็เท่ผู้ชมน่าจะบังกระสุนได้ผู้ชมเวลาใช้ผู้ชมเกือบ มีความเท่ผู้ชมเท่มากผู้ชมถ้าเทียบกับตัวเก่าน่าจะเท่กว่าตัวเก่าผู้ชมตัวนี้ก็เติมเพชรผู้ชม499เพชรผู้ชมหรือ500เพชรนั่นเองไม่เสียเพชรผู้ชมครับเติมแล้วเราก็ได้เคียวด้วยผู้ชมครับเราไม่เสียเพชรผู้ชมเราได้ทั้งเพชรทั้งเคียวผู้ชม เริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันที่10ผู้ชมวันนี้ผู้ชมไปจนถึงวันที่12ผู้ชมครับใครที่แบบว่า เป็นสายฟรีผู้ชมครับไม่ควรพลาดใครที่เป็นสายเติมไม่ควรพลาดผู้ชมครับคือได้ทั้งเพชรได้ทั้งเคียวผู้ชมแบบว่าเป็นของซีซั่น Rampage ผู้ชม เหมือนจะมีกิจกรรมอะไรอีกหรือเปล่าวันนี้ผู้ชมกิจกรรมแรงระเบิดผู้ชมกิจกรรมนี้ก็เปิดแล้วแรงระเบิดผู้ชม Booyah ผู้ชมโหมดวางระเบิดผู้ชมได้ skin มีดฟรีผู้ชมครับคือแบบว่า ใครอยากได้มีดฟรีต้องลุ้นแล้วผู้ชมต้องรีบผู้ชมครับ skin มีดนี้ผู้ชมครับก็จริงเป็น skin ที่เสียตังค์ผู้ชมแต่ตอนนี้เขามาแจกฟรีแล้วฉะนั้นใครที่ เป็นสายฟรีอย่าลืมเข้าเล่นผู้ชม Booyah 9 ครั้งในโหมดวางระเบิดผู้ชมครับก็น่าสนใจมากผู้ชม ส่วน skin เคียวก็นั่นแหละ3วันช่วงเติมเพชรผู้ชมครับได้ฟรีผู้ชมสำหรับคนที่เป็นสายเติมผู้ชมครับเติมเพชร4แล้วก็19เพชรถือหน้าล็อบบี้ได้ผู้ชมครับรูปทรงสวยงามผู้ชมครับถ้าเทียบกับตัวเก่าแล้วผมดูผมมีตัวเก่าอยู่ผู้ชม สะดุดนิดนึงผู้ชมครับนี่จังหวะนี้ ไหนเอ่ยเคียว นี่คุณผู้ชมถ้าเทียบกับตัวนี้แล้ว เหมือนจะสวยกว่าตัวนี้คุณผู้ชมตัวนี้ก็สวยเหมือนกันตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ว่าเคยมีเข้ามาคุณผู้ชมแล้วผมได้คุณผู้ชมครับสีจะคล้ายกันแต่คนละอย่างคุณผู้ชมมันจะคนละตัวเลยคุณผู้ชมครับส่วนนี้ก็คือเป็นสีแดงผมชอบตัวนี้สุดเพราะว่ามันดูรูปทรงมันดูเล็กดีคุณผู้ชมครับส่วนตัวนี้เมื่อก่อนก็ชอบคุณผู้ชมแต่มันไม่มีเอฟเฟกต์ที่ถือไม่ได้ผมก็เลยไม่ได้เอาไปใส่คุณผู้ชม เห็นป่ะสีแดงคุณผู้ชมตอนนี้ผมใส่สีแดงอยู่คุณผู้ชมสำหรับเคียวใหม่คุณผู้ชมครับก็ กิจกรรมเข้ามาแล้วคุณผู้ชมเพียงแค่เติมเพชรคุณผู้ชมก็สำหรับเล่นกิจกรรมใหม่แล้วก็ต้องใช้เพชรอยู่แล้วใช่ก็เติมเพชรตรงนี้คุณผู้ชมครับเติมเพชรแล้วเราก็รับเคียวฟรีแล้วก็เอาเพชรไปเล่นกิจกรรมใหม่คุณผู้ชมครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมคุณผู้ชมครับก็พลาดไม่ได้จริงๆสำหรับ skin เคียวนี้ โอเค กิจกรรมใหม่คุณผู้ชมนี่ กิจกรรมท่าอ่ะคุณผู้ชมครับ หนึ่งเดียวคนนี้คุณผู้ชมครับดู <laughs> คือแบบดูท่าเต้นคุณผู้ชมดูเป็นไง นี่ นี่ จริงๆถ้าเปลี่ยนจากนิ้วชี้เป็นนิ้วกลางผมว่ามัน <laughs> น่าจะกวนตีนกว่านี้คุณผู้ชมมันน่าจะโอเคกว่านี้ แล้วก็มี skin ปืนคุณผู้ชมเป็น skin ปืนแบบว่า Eagle นะคุณผู้ชม Desert Eagle นะคุณผู้ชมที่หลายคนชอบใช้คุณผู้ชมครับเราสู้เพื่อสันติภาพคุณผู้ชมครับก็เป็นซีรีส์ Rampage เหมือนกันคุณผู้ชมครับอันนี้ก็จะได้ระยะ1แม่นยำ1คุณผู้ชมครับก็ ตัวนี้จะเป็นปืนที่ยิงแรงอยู่แล้วคุณผู้ชมครับเขาก็เลยไม่เพิ่ม damage คุณผู้ชมลด magazine คุณผู้ชมแต่ให้ระยะ1เพื่อเพิ่มความไกลแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเพราะว่าบางทียิงไปนัดที่2นัดที่3มันเริ่มไม่แม่นแล้วคุณผู้ชมก็ค่อนข้างจะเป็น skin ที่โอเคคุณผู้ชมครับของ2ชิ้นที่เราไม่ต้องการแล้วตัดออกผมก็เล็งไว้แล้วคุณผู้ชมตัดออกแน่ๆคุณผู้ชมครับก็ แต่ก่อนอื่นเลยเพชรผมยังไม่มีผมเดี๋ยวผมไปรับเพชรก่อนคุณผู้ชมนี่ 10,000 เพชรคุณผู้ชมได้แล้วจากการเป็น creator ก็อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมครับใครอยากเป็น creator ผมมีวิธีบอกไปแล้วคุณผู้ชมก็อย่ารับก่อนจังหวะนี้นี่ได้เพชรได้บัตรสร้างห้อง20ใบคุณผู้ชมพร้อมเพชร10,000เพชรอย่างสุดนะครับคุณผู้ชมครับบอกเลยนะครับแต่อันนี้เขาบอกว่านี่คือรางวัลของคุณทีมงานขอบคุณความตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานของคุณอ๋อผลงานคุณภาพตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณผู้ชมถ้าเปลี่ยนจากบัตร20ใบเป็นเพชรได้จะเป็นอะไรที่ดีมากคุณผู้ชมเพราะว่า เอาจริงๆนะ 1,084 ใบเลยคุณผู้ชมบัตรสร้างห้อง ไม่ค่อยได้เล่นเลยคุณผู้ชมจริงๆนะ อยากได้เป็นเพชรมากกว่าตอนนี้ผมก็มีเพชรหมื่นแล้วคุณผู้ชมผมรวยแล้วคุณผู้ชม ก็รวยนะครับจากตอนแรกไม่รวยคุณผู้ชมตอนนี้รวยแล้วคุณผู้ชมก็มาดูดีกว่าคุณผู้ชมกดยืนยันคุณผู้ชมของสองสิ่งที่เราไม่ต้องการ แล้วเราก็มาดูคุณผู้ชมว่าหมดตู้นี้กี่เพชรคุณผู้ชมครับเรามันใส่เมาตู้คุณผู้ชมกันไว้ก่อนดีกว่าแก้คุณผู้ชมครับก็ เครื่องคิดเลขมาเลยคุณผู้ชมครับจังหวะนี้คือไม่ต้องพูดอะไรมาก จัดเครื่องคิดเลขมาก่อนเลยคุณผู้ชม ปึ๊บนี่ อ้าว กดผิด บูสแต็กคุณผู้ชมกดผิดช่องนะคุณผู้ชมมาต้องช่องบน เงียบ แป๊บนึงคุณผู้ชมไม่ยอมเลือกเครื่องคิดเลขให้ผม นี่ไง โอเคคุณผู้ชมเครื่องคิดเลขมาแล้วคุณผู้ชมครับก็เรามาดูกันว่าตู้นี้เท่าไหร่คุณผู้ชมหมดกี่เพชรคุณผู้ชมสำหรับตู้นี้คุณผู้ชมครับโอเคการสุ่มแปลกๆนะคุณผู้ชมน่าจะ1,500หรือเปล่าเนี่ยเริ่มต้นได้3คุณผู้ชมบวก66นะครับบวก77บวก 88บวก99บวก111บวก222บวก333เท่ากับ999เพชรคุณผู้ชมเฮ้ยถูกมากคุณผู้ชมไม่ถึงพัน999เพชรนั้นชมหมดตู้ไม่ถึงพันคุณผู้ชมครับก็สำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายเติมคุณผู้ชมถ้าเติมแล้วก็จะได้เขียวด้วยแล้วก็ได้สุ่มตู้นี้ด้วยคุณผู้ชมครับก็999เพชรคุณผู้ชมหมดตู้ไม่ถึงพันคุณผู้ชมต้องจัดแล้วอย่างนี้คุณผู้ชมท่าใหม่คุณผู้ชม3เพชรแรกออกไปเลยไหม ถ้า3เพชรแรกออกหมดเลยนี่คือ ถึงก็5เลยคุณผู้ชม ออกนี่แทนคุณผู้ชมครับ เหมือนเสียงไม่ค่อยดังว่าในเกม ผมปรับเสียงในเกมขึ้นมาหน่อยคุณผู้ชมครับเฮ้ยแต่3เพชรออกตั๋วคุณผู้ชมตั๋วปืน5ใบคุ้มนะเอาจริง ถือว่าคุ้มอยู่คุณผู้ชมว่าปกติตั๋วปืน5ใบนี่มันใบละ60เพชรชม5ใบก็ประมาณ100 5ใบก็6 5 30ประมาณ300เพชรคุณผู้ชมครับได้5ใบคุณผู้ชมแค่3เพชรเท่านั้นก็ถือว่าคุ้มแล้วคุณผู้ชมคือตู้นี้บอกเลยว่าคุ้มมากคุณผู้ชมครับสุ่ม3เพชรก็คุ้มแล้วคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่แบบ คือเป็นนักสุ่มชม3เพชรก็คุ้มแล้วแต่อันนี้ไม่คุ้มคุณผู้ชม เศษหิน5อันกับ66เพชรไม่คุ้มคุณผู้ชมครับ จัดไปจังหวะนี้ผมอยากได้ปืนมากกว่าท่าคุณผู้ชม โอ้โหนึกว่าจะออกปืน โอ้ออกนี่คุณผู้ชมถ้าออกปืนผมอาจจะหยุดคุณผู้ชมครับแต่ว่ามันไม่ออกปืนคุณผู้ชมมันออกตัวแทน ผมว่าออกกล่องเลยไง ออกกล่องชิ้นส่วนผมจำเฉย มา99เพชรคุณผู้ชม ชิ้นส่วนผมจำอีกแล้ว เกิน มา111ครับคุณผู้ชม โอ้โหออกตัวคุณผู้ชมแต่ก็ยังคุ้มอยู่22ท่านผู้ชมว่าปืนกับท่าออกอันไหนก่อนชมครับ ถ้าถามผมชมครับก็ ท่าก็โอเคนะไปเต้นอวดคนอื่นได้ชมปืนก็อยากได้ชมแต่ว่า จัดไปชม ออกปืนชมครับนี่ โอเคได้ skin ปืนมาหนึ่งอันชมท่าก็เอาแล้วชม399เอ้ย33ชมครับก็ ถือว่าไม่แพงมากจัดไปชมท่าใหม่ นี่ชมแล้วเราก็ไปใส่ในคอลเลคชันกันเลยชมเพราะว่าคอลเลคชันเรา อันนี้มันไม่ใช่ คอลเลคชันอยู่ตรงไหนอะต้องแต่งตัวคุณผู้ชมครับนี่ท่าทาง จัดไปตรงไหนดีคุณผู้ชมอันนี้หัวเราะ ปกติไว้หัวเราะใส่คนอื่น สวัสดีให้หัวใจ อันนี้ไว้ act นี่เฉยคุณผู้ชม เอานี่แทนหัวเราะดีไหม อันนี้เก่าแล้วคุณผู้ชมท่าเชิญงูเปลี่ยนดีกว่าแล้วท่าเชิญงูออกเป็นท่านี้ดีกว่าคุณผู้ชม เราต้องเปลี่ยนท่าใหม่สวมใส่คุณผู้ชมนี่เปลี่ยนท่าใหม่มั่ง โอเคคุณผู้ชมได้ท่าใหม่มาแล้วคุณผู้ชมก็นี่ครับนี่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่ คุณผู้ชมครับอย่างสุดคุณผู้ชมครับ <laughs> เอาไว้เต้นกดตีนคนคุณผู้ชมก็เท่คุณผู้ชมครับแล้วก็นี่คุณผู้ชมโหมดวางระเบิดมาแล้วคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากได้นี่คุณผู้ชมอยากได้เนี่ย มีดนะคุณผู้ชมครับถามว่าพี่ครับเล่นโหมดไหนครับโหมดวางระเบิดคือโหมดไหนครับพี่โหมดวางระเบิดก็คือโหมด นี่ผู้ชมโหมดเนี้ยโหมด Car Bomb เนี่ย Craftland มาวะไม่ใช่เนี่ยโหมด Car Bomb ผู้ชมใช่โหมดวางระเบิดผู้ชมเนี่ยนี่คือโหมดวางระเบิดผู้ชมครับก็ สามารถที่เข้าเล่นได้ผู้ชมผมแผนที่ผู้ชมมีแบบเล่นทีมเล่นเดี่ยวใช้โหมดนี้เหรอ อ๋อนี่ผู้ชมวางระเบิดนี่ วางระเบิดแรงผู้ชมนี่เจอแล้วนี่ครับโหมดวางระเบิดผู้ชมเข้าไปเล่นระบูยาให้ได้ผู้ชมครับ5ครั้งผู้ชมเอ้ย9ครั้งผู้ชมจะได้ skin มีดฟรีผู้ชมก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้ผู้ชมสำหรับใครที่อยากได้ skin มีดฟรีผู้ชมเป็นของดีผู้ชมบอกเลยต้องเล่นนะผู้ชมไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ